ทีมข่าวช่องวันเนี่ยได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือจากคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ มีเหยื่อกว่า100ชีวิตตอนนี้ที่รอการช่วยเหลือ ขณะที่บางคนนั้นกำลังจะถูกขายไปให้นายทุนคนอื่นโอ้โห ยุคของการค้าทาสมันยังมีอยู่อีกเหรอเนี่ยคือค้ามนุษย์กันน่ะเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายแลกกับการถูกปล่อยตัวซึ่งตอนถูกจับไปแบบผิดกฎหมายนะพอถูกจับไปปั๊บโดนตั้งค่าหัวให้ทำงานใช้แทนทำงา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 นใช้จนกว่าจะใช้เงินหมดที่โดนตั้งค่าหัวไว้ และถ้าใช้ไม่หมดก็กำลังจะโดนขายไปให้นายทุนคนอื่นๆอีกล่าสุดแน่นอนครับเรื่องนี้ถึงมือบิ๊กโจ๊กฮะติดตามกันหน่อยนะครับ อ้าว เราไปฟังเสียงเบื้องต้นหน่อยครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ช่วยแชร์หนะครับช่วยแชร์ครับรอบสองรอบก็ ขอนะครับผมต้องการความช่วยเหลือจริงลำบากครับผม คนไทยเอง หลอกกันได้ครับตอนนี้มีคนไทยพบผมชุดผมประมาณ20คนครับแล้วก็คนข้างนอกอีก50คนครับที่จะโดนขายครับเพราะทำยอดให้เขาไม่ได้
จะโดนขายเพราะทำยอดให้เขาไม่ได้ คำคำนี้มันไม่ควรจะมีอยู่อีกแล้วในพศนี้ในเวลานี้ครับจะมาตั้งค่าหัวคนกันไม่ได้จะเอาคนไปขายไม่ได้ ไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลานะฮะ นี่คือหนึ่งในเสียงของคนไทย เขาบอกว่ามีอีกหลายสิบชีวิตอีกหลายร้อยชีวิตเลยที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาโดนกักขังอยู่ในห้องออกไปไหนไม่ได้นะฮะมีคนไทยอยู่ประมาณ100คนแล้วพยายามติดต่อเกือบทุกหน่วยงานแล้วแต่ยังไม่มีใครมาช่วยคุณพี่รอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ข่าวเริ่มดังแล้วนะครับช่วยกันโบลข่าวนี้ไปนะคุณผู้ชมแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าทีมตำรวจนั้นทำงานกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะฮะอยากจะประสานอยากจะช่วยแต่ต้องบอกว่าคนพวกนี้ที่เป็นนายทุน ที่กล้าทำแบบนี้ไอ้คนพวกนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะเพราะถ้ามันเป็นคนธรรมดามันโดนสอยไปนานแล้วนะฮะมันก็คงมีมาตรการมันก็คงมีกำแพงบางอย่างที่สูงเหลือเกินที่มันจะกันตำรวจไทยได้เนี่ยนะฮะ ตอนนี้กำลังจะโดนขายไปให้นายทุนคนอื่น นอกจากนี้ทีมข่าวช่องวัน31ติดต่อไปยังหนึ่งในเหยื่อที่ต้องการความช่วยเหลือครับติดต่อได้ด้วยนะเนี่ย แล้วเป็นคนเดียวตอนนั้นที่ยังมีโทรศัพท์ติดตัวอยู่โชคดีมากนะฮะรักษาไว้ให้ดี เธอยอมรับบอกว่ารู้สึกกลัวว่าจะถูกทำร้ายหรือวันใดวันหนึ่งเธออาจจะถูกฆ่า เธอเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมขณะนี้เหยื่อคนไทยทั้งหมดเกือบ100ชีวิตกำลังถูกกลุ่มนายทุนชาวจีนลำเลียงส่งตัวไปขายต่อให้กับนายทุนรายใหม่อีกทอดหนึ่งซึ่งระหว่างถูกคุมตัวอยู่เนี่ยหากไม่ทำตามจะมีการข่มขู่แล้วเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตตามร่างกายอ่ะ โอ้โห นี่ยิ่งกว่าค้ามนุษย์อีกนะเนี่ยทรมานกันด้วย หลังจากนี้เธอก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเธอและเพื่อนร่วมชะตากรรมจะเป็นอย่างไร ลองฟังเธอดูหน่อยครับ
คือตอนเนี้ยค่ะพี่เขาเอารถมารอรับหนูแล้วทีเนี้ยคือเขาอะให้หนูขึ้นมาเอาพวกผ้าห่มก่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยยื้อเวลาไว้ก่อน
อืมเขาบอกไหมว่าเขาจะรับเราไปไหน
คือตอนที่ว่าประชุมกันใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาอาจจะย้ายพวกหนูไป บริษัทใหม่ก็คือบริษัทเขานั่นแหละค่ะ คือที่นี่ตมมันจะลงไง
อืม ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนต่อจากนี้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะคือหนูไม่รู้อะไรเลยค่ะ
คือปกติแล้วเวลาขนส่งขนถ่าย กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะเขาจะไม่ให้รู้นะครับว่ากำลังถูกไปที่ไหน เขาจะไม่รู้ว่าปลายทางที่เขากำลังจะไปอ่ะมันคือทิศไหนเขาจะไม่รู้เลยเขาจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อเขาถึงที่นั่นแล้วแล้วเขาถามคนที่นั่นว่าที่นี่คือที่ไหน อันนี้คือเป็นปกติของกลุ่มพวกนี้นะฮะ ดังนั้นเขาจะไม่รู้ปลายทางว่าจากนี้ไปเปิดรถตู้อีกทีนึงหรือว่าเปิดพาหนะอีกยานพาหนะอีกทีนึงปั๊บลงไปปั๊บที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วคลิปเสียงที่เพิ่งจบไปเนี่ยครับทีมข่าวช่องวัน31นั้นติดต่อกับแรงงานไทยเพียงคนเดียวที่ยังมีโทรศัพท์ติดตัวอยู่ตอนนี้ก่อนที่ประมาณสักเกือบตี 3ที่ผ่านมาเราลองติดต่อไปนะฮะปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้อีกแล้ว ผมก็ไม่ทราบว่าเขาโดนเจอว่าเขามีโทรศัพท์หรือเปล่าหรือว่าแบตหมดหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่าที่ที่ไปใหม่มันคือที่ที่ มันต้องตั้งค่า cellular กันใหม่แล้วหรือยังไงผมไม่ทราบ จากข้อมูลทราบเพียงว่าขบวนการหลอกลวงคนไทยไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาแล้วอ้างว่ามีรายได้ดีเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเชื่อเด็ดขาดนะฮะผมย้ำนะครับอย่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนหลอกหลังจากดูรายการข่าววันศุกร์แล้วคุณผู้ชมครับอย่าเห็นแก่เงินที่มันเยอะมากผมเข้าใจว่าสถานการณ์การเงินแต่ละครอบครัวนั้นต่างกันแต่ว่าแก๊งพวกนี้ ร้อยทั้งร้อยหลอกทั้งสิ้น มีรถตู้มารับ จากไทยเข้าไปทางกัมพูชา แล้วถามว่าเข้าไปทางไหนเข้าไปตามช่องทางผิดกฎหมาย ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่ว่าไทยกับกัมพูชานั้นมีช่องทางผิดกฎหมายเยอะที่สุด เพราะไม่มีอุปสรรคขวางกั้นเป็นพรมแดนธรรมชาติอย่างเช่นแม่น้ำหรือภูเขามันเป็นที่ราบเหมือนกันมันก็คือเดินข้ามไปอีกก้าวหนึ่งมันก็คืออีกประเทศหนึ่งอะนะ พอไปถึงปั๊บก็จะถูกส่งขายต่อให้กับนายทุนทันที แล้วก็ไม่ได้รายได้ตามที่หลอกลวงเอาไว้แล้วหากเหยื่อจะกลับไทยก็ต้องหาเงินหลักแสนบาทมาใช้หนี้ ทีมข่าวช่องวันประสานไปยังพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับคุณผู้ชมครับ โทรศัพท์ไปติดต่อบิ๊กโจ๊กนะฮะ ท่านก็เปิดเผยบอกว่า เบื้องต้นนั้นได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วก็ทำการประสานผู้ช่วยผบ.ตร.ของกัมพูชาอย่างไม่เป็นทางการเรียบร้อยแล้วยากนะครับงานนี้ไม่ง่ายนะ ขณะนี้รอเพียงกัมพูชาประสานกับคนจีนในบริเวณดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือคนไทยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าทุกคนยังปลอดภัยดี คาดว่าจะใช้เวลา 2-3 วันจะสามารถพาตัวกลับไทยได้เนื่องจากกระบวนการติดต่อระหว่างประเทศนั้นอาจต้องใช้เวลา ลองฟังเสียงพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับ
ในส่วนนี้ก็น่าจะใช้เวลาก็น่าจะสัก 2-3 วันนะครับนะในการดำเนินการนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องฝากคนไทยนะฮะ ในการที่ท่านเดินทางไปทำงานต่างแดนเนี่ยวันนี้เนี่ยที่บอกว่ามีรายได้ 30,000 50,000 40,000 เนี่ยต้องเรียกว่าไม่มีอยู่จริงนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินจะไปทำงานต่างแดนเนี่ยก็ขอให้ท่านตรวจสอบข้อมูลที่มาทาง Facebook ออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะที่บอกว่ามีงานอยู่จริงในอากาศเช่นนี้เนี่ยมีจริงหรือไม่นะครับนะก็จะทำให้ท่านเนี่ยไม่ถูกหลอกลวงไปหรือไม่ถูกกักขัง
สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ คนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานเนี่ยเริ่มต้นขึ้นจากพลเมืองดีคนหนึ่งต้องให้เครดิตเขา ที่ชื่อว่าคุณเบิร์ตนะฮะคุณเบิร์ตเป็นเจ้าของ Facebook ก็แค่คนธรรมดาอันนี้คนธรรมดาของแท้นะเป็นชาวบ้านในพื้นที่อรัญญประเทศที่สระแก้วโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือกับคุณนิชาอภิรักษ์ควานานนท์นะฮะผู้สื่อข่าวช่องวัน31ที่เราเห็นกันในหน้าจอข่าวช่องวันของเราเรื่อยๆเนี่ย คุณนิชาก็เลยเริ่มต้นแล้วเริ่มประสานงานไปยังพันตำรวจเอกสุรศักดิ์เป็นทูตตำรวจไทยประจำกัมพูชา รวมถึงพันตำรวจเอกรุ่งทองมนนะฮะผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองที่สระแก้วส่งต่อข้อมูลกลุ่มแรงงานไทยเกือบ100ชีวิต ที่รอการช่วยเหลืออยู่ที่ศรีหนุ จนนำไปสู่การช่วยเหลือ แล้วทีมข่าวก็หวังว่าทุกคนนั้นจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยคืนสู่แผ่นดินไทยได้ภายใน 2-3 วันนี้ตามที่ตำรวจนั้นได้ให้ข้อมูลไว้ คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเรายังปักหลักอยู่ที่นั่นนะฮะ อยู่ที่บริเวณนั้น รอที่จะแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนที่จะได้เดินทางกลับบ้าน เราจะตามข่าวนี้แบบไม่หยุด เราจะตามข่าวนี้จนกว่าคนไทยเหล่านั้นจะได้กลับบ้านเกิดและถ้าทำได้เราจะตามข่าวนี้จนกระทั่งสาวไปถึงต้นตอว่าคนจีนคนไหน ไอ้แก๊งคนไหนแล้วไอ้หัวหน้าแก๊งที่มันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันคือใคร ที่มันเอารถตู้ไปรับแล้วก็ขนข้ามประเทศไปปั๊บจากนั้นเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นทาสเปลี่ยนจากมนุษย์ให้กลายเป็นของที่มีสินค้าประทับหัวไปว่าคนนี้กี่แสนคนนี้กี่แสนไม่ได้ฮะยอมไม่ได้ ตามกันต่อกับภารกิจนี้ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store